ขอพร องค์ปู่พี่น้อง องค์ปู่ย่านะครับ ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาครับ นะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ครับพี่น้องก็แห่ แห่กันมา ทั่วสา ทุกสารทิศนะครับ นี่ครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ โอ้ มื้อนี้คนมาหลายครับ เขาเจ้านี่ครับ ดู นำบายศรี นะครับ มาถวายครับ เยอะมากเลย องค์ปู่ นะครับ นาคราช ปู่ศรีสุโธ พี่น้องก็มาหลายครับ หลั่งไหลกันมาเยอะมากครับ มาเรื่อยๆครับ เรื่อยๆนะครับ ขอพร ขอโชคขอลาภพี่น้อง เป็นสิริมงคล ทำบุญครับ วัดป่าคลองสิบเอ็ดครับ อืม อ่านี่ครับ สงบเงียบครับ อันนี้ป่าไผ่พี่น้อง ทางไปกราบไหว้ขอพร ครับ เจ้าแม่ตะเคียนทองครับ อยู่ด้านนี้นะครับ กราบไหว้พระพุทธรูปกลางน้ำครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แวะ ทำบุญนะครับ วัดป่าของสิบเอ็ดนะครับ วัดป่าคำชะโนดสองนะครับ ตั้งมานานแล้วครับ สร้างมานานแล้วครับ โอ้ย นานแล้วครับ สิบกว่าปีจะยี่สิบแล้วครับ ตรงนี้ นะครับ จุดสำคัญนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปทำบุญครับ วัดป่าคำชะโนดสองนะครับ